หนุ่มกรรชัย สะดุ้งเฮือก เติ้ลธนพล ลุกพรวด หลังถามเรื่องทำร้ายนิวนิว จากกรณีสาวเซ็กซี่ นิวนิวเอวเด้ง แฟนของหนุ่มเติ้ลธนพล ออกมาโพสต์เล่าถึงเหตุการณ์ที่ถูกคนที่รักทำร้ายร่างกายจนปากฉีก โดยล่าสุดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกห้า หนุ่มกรรชัยได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแส ได้แก่ นิวนิวเอวเด้ง เติ้ลธนพล และทนายไพศาล เนื่องจากก่อนหน้านี้มีนักข่าวไปถามเรื่องการทำร้ายร่างกายแฟนสาว และเติ้ลก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำทั้งนี้เติ้ลธนพลเผยสาเหตุที่ได้ออกจากเรือนจำเร็วกว่ากำหนด เป็นเพราะได้รับอภัยโทษจากเดิมโทษจำคุกหนึ่งปี จึงได้อยู่ในเรือนจำแค่สามเดือน กระทั่งออกมาก็ไปอยู่ที่ชัยภูมิกับแฟนสาว มีเรื่องหลายอย่างที่ทำให้ผมคิดวนไปวนมาในหัว ผมสับสนกับการเรียกแทนคนอื่นว่าพ่อของนิวนิว ก่อนหน้านี้เวลาผมมีเรื่องไม่สบายใจ นิวนิวบอกว่าจะไปปรึกษาพ่อไพศาล พ่อเขาเก่งมาก พูดหลายครั้งแล้ว แต่เราก็ยังไม่ได้เจอกันสักที คนนั้นคนนี้ก็เรียกว่าพ่อ บอกว่าเป็นคนที่เคารพ ตอนเย็นพาผมไปหา ไปเจอคนที่เขาเรียกว่าพ่อ แล้วเช้าวันต่อมาเขาก็เรียกผมว่าพ่อ ผมก็งงว่าสรุปมีพ่อกี่คน มีผัวกี่คน จนคิดไปเองว่าที่เรียกพ่อจะเป็นผัวหรือเปล่า กระทั่งวันหนึ่งที่เกิดเหตุทำร้ายน้องนิวนิวยอมรับว่าทำจริง แต่เหมือนภาพตัด ผมจำอะไรไม่ได้ รู้ตัวอีกที คือน้องเขาเอาไปโพสต์และเป็นข่าว มีคนโทรมา ถามผมมากมายจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้ถามเรื่องการรักษากระทั่งรู้ว่าเติ้ลป่วยเป็นผู้ป่วยซึมเศร้า พี่หนุ่มอึ้งไปเลย เพราะไม่ได้ติดตามข่าวมาก่อน จึงขอให้ทุกคนพูดทุกอย่างด้วยความระมัดระวังไม่ให้กระทบจิตใจกัน ทั้งนี้เติ้ลยอมรับว่าตอนเข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่ได้กินยา เพราะยาที่กินประจำเอาเข้าไปไม่ได้ ส่วนยาที่เขามีให้ผมกินแล้วรู้สึกเบลอๆไม่โอเคกับตัวเอง เลยเลือกที่จะบำบัดแทนการกินยา หลายครั้งต้องทน เพราะพอไม่กินยาก็จะนอนไม่หลับทางด้านทนายไพศาลขอเคลียร์เรื่องนี้แบบลูกผู้ชายจึงพูดขึ้นมาว่าเราเป็นผู้ชาย การทำร้ายผู้หญิงมันดูไม่เป็นสุภาพบุรุษ วันนี้จะตั้งคำถามว่ายอมรับไหมว่าทำร้ายเขาจริง ถีบหน้าเขาจริง ยอมรับไหม โดยจังหวะนั้นเองเติ้ลมีอาการถอนหายใจและมองทนายไพศาลด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ทนายไพศาลก็พูดขึ้นมาอีกว่าคุณตอบที่ผมถามตอบให้ตรงประเด็น คุณยอมรับไหม ทันใดนั้นเองเติ้ลก็ได้ลุกออกจากเก้าอี้ทันที ลุกขึ้นอย่างพรวดพราดจนทุกคนตกใจ โดยหนุ่มกรรชัยรีบยกมือห้ามบอกให้ใจเย็นๆ และลุกขึ้นเพื่อที่จะห้ามปราม ด้านนิวนิวตกใจเรียกชื่อที่รักเพื่อเตือนสติส่วนทีมงานที่อยู่หน้าฉากก็ตกใจเตรียมพุ่งเข้าไปเพื่อควบคุมสถานการณ์ ในขณะที่ทนายไพศาลยังนั่งนิ่ง พร้อมกับพูดว่า ว่าไง ว่าไง พูดมา ในขณะที่เติ้ลธนพลลุกขึ้นนิ่งสักครู่ ก่อนจะยกมือไหว้เพื่อขอโทษทนายไพศาล พร้อมกับพูดว่าผมเป็นลูกผู้ชายพอครับ ผมขอโทษครับ ยอมรับครับ ทนายถามอีกว่าถ้ามีลูกสาวจะทำแบบนี้ไหม เติ้ลก็บอกว่าไม่ทำครับ ก่อนที่จะนั่งลงไป เชื่อว่าจังหวะนี้ทำเอาคนในสตูและผู้ชมทั้งประเทศใจตกอยู่ตาตุ่มกันหมด นึกว่าจะมีเรื่องกันกลางรายการซะงั้น เช่นเดียวกับหนุ่มกรรชัยที่ตกใจหนักมากจนต้องเอามือทาบอกหลายครั้ง พร้อมกับอุทานว่า เติ้ลเอ๋ย เติ้ลเอ๋ย ทีหลังเติ้ลจะลุกไหว้ เติ้ลก็ลุกเบาๆหน่อย เติ้ลลุกขึ้นแบบนี้ เติ้ลห่วงใจพี่บ้าง เติ้ลเอ๋ย พี่หนุ่มถอนหายใจเฮือก พร้อมกับพูดว่า ผมคิดในใจนะ กูเอาอีกแล้ว นึกว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำเอาทีมงานในสตูหลุดหัวเราะออกมากันยกใหญ่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ